ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูชมอันนี้ รากโคงเคง ประมาณนี้ ดอกใหญ่แบบนี้นะครับผมต้นสูงใหญ่ประมาณนี้นะ ตัวนี้ อันนี้ก็ยาวๆอันนี้ไปทำสายพันธุ์ได้นะอันนี้ไปตัดกิ่งแล้วก็เอาไปเสียบกับต้นที่เรามีที่บ้านได้ตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นชั้นเดียวนะ ตัวนี้ด้วย สีสวยดีนะ ตัวนี้ก็ ให้ไปด้วยนะ ประมาณนี้แหละ ชุดนี้ทั้งหมด4ต้น480 บาท มาดูอันนี้ไม่รู้ดอกอะไรหรอกไม้ธรรมดานะที่แต่งฟอร์มไว้ว่าอย่าไว้เสียบหรือเราไปปลูกแบบนี้โอเคก็ได้นะหรือว่าเราไว้เสียบก็ได้นะรากใหญ่ๆที่สวย อ้วนๆ <laughs> ตัวนี้ก็อ้วนใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะตัวนี้เนี่ยดอกสวยนะ อันนี้เกสรจะแลบ เป็นรูปผสมนะแต่ว่าเกสรแลบนะอันนี้ดอกสวยนะสีสวยนะตัวนี้ดอกสวยนะอันนี้สวย เกสรแลบสวยดีนะ ตัวนี้ก็3ต้น480 บาท ตัวนี้480 บาท ดอกชั้นเดียวนะชั้นเดียวหมด480 บาทเห็นดอกแค่ต้นเดียวอีก2ต้นไม่เห็นอันนี้480 บาท ชุดนี้ก็4ต้น480 บาทเช่นกันครับผมก็มาแค่นี้แหละผมจะได้ทำงานต่อว่าจะรดน้ำต้นไม้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมขอบคุณแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ